ดูดวงประจำวันที่ 16 กันยายน ถึง 30 กันยายน 2566 ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม การงาน คุณมีเกณฑ์ได้รับความไว้วางใจ ให้ทำงาน หรือทำโปรเจกต์อะไรขึ้นมาใหม่ในช่วงนี้ได้ แต่โปรเจกต์นั้นอาจจะไม่มีวัตถุดิบ หรือเครื่องมือให้คุณใช้การได้สักเท่าไหร่ ทำให้คุณอาจต้องเริ่มใหม่ ถือได้ว่าเป็นช่วงแห่งบททดสอบสำหรับคุณมากๆ และนอกจากนี้ให้ระวังการถูกเปลี่ยนสัญญา หรือให้ไปเซ็นสัญญาใหม่ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบมากกว่าเดิม การเงิน เป็นช่วงที่คุณจะต้องรอเงินที่ยังเข้ามาไม่ถึง ต้องระวังว่าเงินอาจไม่ได้เข้ามาตามกำหนด ทำให้คุณอาจต้องหมุนเงินไปสักพักก่อน นอกจากนี้คุณอาจได้ซื้อของชิ้นใหญ่ หรือของราคาแพง เพื่อสนองความต้องการของคุณในช่วงนี้ด้วย ความรักสำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามา แต่เขาอาจไม่ค่อยเล่นด้วย หรือไม่ได้คิดไปในทางเดียวกับคุณ ส่วนคนมีคู่ในสัปดาห์นี้ต้องระวังว่า คนรักของคุณอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลง หรือเขาอาจจะมีความเครียดที่ค่อนข้างมาก ทำให้คุณต้องคอยประคับประคองความสัมพันธ์ สุขภาพ ระวังเรื่องความเครียดหรือคิดมาก